ค่าย
สอวิเศษกิจครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เต็มที่ครับประมาณสิบห้าวัน
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
พิษณุโลกครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นู่น
ที่นู่นก็มีหลายคนครับ
ก็พวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายที่ช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเจาะยางครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นน้องเนาะใกล้ลุงเล็กเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
รู้ครับ มวยเข่าครับ
อ่าแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามเกมครับ
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์นะ
เจ็ดแปดไฟต์ครับ
เจ็ดแปดไฟต์
ครับ
แล้วไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่ ที่ไหนจำได้ปะ
ต่อยไว้ที่เชียงใหม่ครับ
ออกไปต่อยนอกรอบเชียงใหม่เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะเขามาชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ครับ ปล่อยครับ
ปล่อยปล่อยต่อยเวทเท่าไหร่อย่างนั้น
อะไรนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อยปล่อยต่อย
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
อืมก็สบายสบายเลยเนาะแล้วอย่างวันนี้ชั่งต่อย
ครับ
อย่างวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ห้า เวทร้อยสิบเจ็ดครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
ถ้าอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปสอบจะเกินหรือขาดประมาณเท่าไหร่หรือมาพอดี
ก็ ไม่แน่ก็พอดี ไม่แน่ก็ขาดประมาณครึ่งโลครับเกินครึ่งโล
อ๋อ แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เราต่อยมามารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ห้าสิบหกสิบครับ
เราเวทวันนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
กิโลหน่อยๆครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
พิษณุโลกครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป็นที่แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย